อะไร
ท่านรองสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
มันมีหนังสือของสมชเรื่องของการสกัดกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะเข้ามา
เรื่องอะไรนะ
สมชสกัดกลุ่มผู้ชุมนุมที่ว่าจะเข้ามา ในกรุงเทพอะครับ23ถึง27นะฮะ ได้รับรายงานมายังไงฮะ
ไม่รู้ยังไม่รู้
ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบ
มองว่าจะต้องการ ตั้งด่านตรวจหรือว่าฝ่ายความมั่นคงจะต้องไปดูอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
เราก็ต้องดูเลยดูนะดู
ในวันที่25นี่กังวลอะไรเป็นพิเศษไหมครับเห็นว่าแกนนำบอกว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ด้วย
ก็ผมยังไม่รู้ว่า big surprise คืออะไรผมจะไปจงกังวล
ครับ
นะ
เขายืนยันว่าจะเข้าไปพื้นที่ชั้นในให้ได้ใกล้มากที่สุดนะคะท่านรองอย่างนี้จะต้อง
การข่าวแจ้ง
ก็150 เมตรนะ
ยังไงก็ต้องเป็นระยะ 150 เมตร
คือ 150 เมตรเนี่ยก็กฎหมายว่าอย่างนั้น
แล้วในละแวกที่เป็นชุมชนอย่างเงี้ยจะต้องเพิ่ การดูแลยังไงไปนะคะเพราะว่า ในย่านที่ใกล้
ก็เป็นเรื่องเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูแลตามกฎหมายนะ ก็ว่าไปตามกฎหมาย
ท่านรองการข่าวมือที่สามนี่เป็นยังไงบ้างคะท่านรองเรื่องมือที่สามค่ะเพื่อไม่ให้เกิดการป่วยระหว่าง
ฮะ
เกิด
เราก็ต้องระวังนะเรื่องมือที่สามนี่สำคัญนะ
ท่านรองคะอาจจะต้องมีการสลายการชุมนุมนี่ได้เน้นย้ำกับทางตำรวจไปยังไงคะ ว่า
ตำรวจจะต้องทำตามกฎหมายนะทำตามกฎหมายทำตามหลักสากล นะ
แต่ว่าระดับของการดำเนินการตามกฎหมายเหมือนหลายครั้งที่ผ่านมาตำรวจก็มีการชี้แจงว่าให้ทำตามกฎหมายแต่ทางฝั่งผู้ชุมนุมก็มองว่า มันก็เป็นการกระทำที่รุนแรงเกินเหตุ
ก็ต้องก็มันกฎหมายว่าไงก็ว่าตามนั้นนะ เราก็กำชับตำรวจไปตามนั้นนะ
มีความกังวลเรื่องอะไรไหมคะวันที่ 25 นี่ค่ะท่านรอง กังวลเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
สำหรับ เรื่อง ประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว นะครับ ก็จะมีเรื่องที่จะขอ ปรับวงเงินให้เป็นไปตามมติคณะกรรมการนบข.ที่ท่านนายกเป็นประธานเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีอะไร พิเศษเพิ่มเติม โดยหลักการประกันรายได้ก็จะเหมือนกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีเงินเพิ่ม หรือจะเรียกว่าค่าปรับปรุงคุณภาพข้าวก็ได้ ไร่ละ 1,000 บาท ครัวละไม่เกิน 20 ไร่แต่ว่าก็จะแบ่งจ่ายเป็น2งวดงวดละ 500 บาทนะครับ ซึ่งจะทำให้ในภาพรวม ถ้าคิดเงินส่วนต่างจากนโยบายประกันรายได้ณสถานการณ์ปัจจุบัน เกษตรกรก็จะได้สูงสุด ประมาณ 40,000 บาทต่อรายและขณะเดียวกันสำหรับเงินเพิ่มก็จะได้สูงสุด 20,000 บาท เพราะไร่ละพันไม่เกิน 20 ไร่รวมกันก็จะได้สูงสุด 40,000 บวก 20,000 ก็จะเป็น 60,000 บาทต่อครัวนะครับส่วนที่เหลือก็ลดหลั่นส่วน ลดหลั่นลงมาอันนั้นก็ตามข้อเท็จจริงของแต่ละครอบครัวนะครับอันนี้ประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวนะครับ
วงเงินที่จะปรับเพิ่มเนี่ยค่ะหลักสมมติว่าราคาข้าวมันลดลงค่ะมันจะทำให้เราจะต้องจ่าย
ก็มีทั้ง ปรับลดลงแล้วก็เพิ่มขึ้น ขณะนี้ยกตัวอย่างเช่นข้าวหอมมะลิเนี่ยปรับลดลงมาช่วงหนึ่งแต่ว่าขณะนี้ก็เริ่มกระเตื้องขึ้นนะครับก็เริ่มปรับขึ้นเป็น หมื่นกว่าบาทแล้ว 11,000 12,000 โดยประมาณนะครับแล้วก็ข้าวเหนียวก็ดีขึ้นหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์ได้คุยกับโรงสีได้คุยกับสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรผู้ส่งออกแล้วก็หลายฝ่ายราคาก็ปรับดีขึ้นนะครับเป็นลำดับขณะนี้ครับ ที่ตกมากก็ช่วงก่อนคณะรัฐมนตรีมีมติประกันรายได้อันนั้นตกลงไปเยอะหน่อยนะครับ
วงเงินเท่าไหร่คะ
ก็ เข้าใจว่า 48,000 นะครับ
ท่านผู้ว่าคะเรื่องโหวตแก้รัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ยครับเพราะว่ามีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ประมาณ3คนครับที่โหวตไม่รับร่างใดๆเลย ตรงนี้เองมีการสอบถามหรือจะมีการนัดมาตอบไหมครับ
พรุ่งนี้ผมจะเชิญมา เตือนครับ สำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามมติพรรคนะครับ ได้มอบผู้อำนวยการพรรคให้ประสานงานแล้วนะครับ เพราะว่าถือว่าทุกท่านก็ต้องมีหน้าที่ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามมติพรรคนะครับ เพราะว่าก่อนมีมติก็ได้มีการพูดคุยกันชัดเจนแล้วสำหรับในที่ประชุมสสของพรรคจนกระทั่งเป็นมติออกมา
เบื้องต้นให้เหตุผลว่าอย่างไร
ยังไม่ทราบครับเพราะพรุ่งนี้ผมจะเชิญมานะครับ
แต่ในกรณีบางรายเองที่ค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นซ้ำนะครับตรงนี้เองเนี่ยคิดว่ามันคือ
ก็พรุ่งนี้ก็ จะคุยกัน สำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามมตินะครับ
ถ้าสสเนี่ยเขามองว่าเป็นเอกสิทธิ์
ก็ ผู้แทนราษฎรก็ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแล้วก็ต้องอยู่ภายใต้ข้อบังคับพรรคด้วยประกอบกันนะครับ
จะมีการยื่นคำขาดไหมคะว่าถ้ายังฝ่าฝืนมติพรรคจะมีบทลงโทษอะไรหรือว่า
อันนี้เป็นเรื่องภายในที่จะต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามทั้งกฎหมายแล้วก็เป็นไปตาม ข้อบังคับของพรรคนะครับ
เพราะสสบางท่านที่ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกเขายึดว่าเป็นแนวทางของ
กปปสตรงนี้ค่ะเราจะจัดการตรงนี้ยังไงนะคะ
ก็พรุ่งนี้ผมจะคุยครับ นะครับ สำหรับเรื่อง คณะกรรมการ สมานฉันท์นะครับที่จะมีการตั้งขึ้นเนี่ย ขณะนี้เนี่ยก็ค่อนข้าง ชัดขึ้นว่าจะมีการตั้งขึ้นมา2คณะ นะครับคณะแรกก็เป็นคณะที่ประกอบด้วย7ฝ่าย ตามที่ผมและพรรคประชาธิปัตย์ได้เสนอและก็ พรรคร่วมรัฐบาลได้ให้ความเห็นชอบไปตั้งแต่เบื้องต้นอันนี้ก็ เพื่อดำเนินการในเรื่องของปัญหาถ้าจะเรียกว่าเฉพาะหน้าก็อาจจะพอได้แต่ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับคำสั่งของท่านประธานรัฐสภาที่จะออกมานะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น คณะกรรมการที่จะดูปัญหาระยะกลางระยะยาวโดยประมาณ ผมขออนุญาตย้ำสำหรับชุดแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ประชาธิปัตย์ก็จะ เสนอแนวทางการดำเนินการในลักษณะที่ให้ใช้ฉันทามติ นั่นก็คือว่าให้ใช้มติที่เป็นเอกฉันท์ ประกอบการที่จะให้แต่ละฝ่ายรับไปดำเนินการเพื่อให้ทุกฝ่ายได้มี โอกาสเข้าร่วมได้โดยไม่ต้องกังวลว่าถ้าเป็นเสียงข้างน้อยแล้วเนี่ยก็จะถูกเสียงข้างมากบังคับให้ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามนั้นแต่ว่าถ้าใช้มติเอกฉันท์เท่านั้นก็แสดงว่าจะต้องเห็นพ้องต้องกันทั้งหมดเพราะนั้นเสียงข้างมากข้างน้อยท่านไม่ต้องกังวลก็อยากให้เข้าร่วมแต่ว่าใช้หลักฉันทามติหรือมติเอกฉันท์อย่างที่ผมเรียนอะไรที่เป็นเอกฉันท์สามารถทำได้ก็ให้ดำเนินการ ไปตามมตินั้นถ้าเป็นหน้าที่รัฐบาลรัฐบาลก็ไปทำถ้าเป็นหน้าที่รัฐสภารัฐสภาไปทำถ้าเป็นหน้าที่องค์กรไหนหน่วยงานไหนหน่วยงานนั้นก็ไปทำนะครับแต่ประเด็นไหนที่ยังไม่สามารถที่จะหาฉันทามติได้ ก็อาจจะยกยอด ไปให้คณะกรรมการชุดที่2ที่จะต้องพิจารณาดำเนินการระยะกลางระยะยาวได้รับไปดำเนินการพิจารณาต่อไปได้อันนี้ก็คือหลักที่ ผมจะมอบให้ ผู้แทนของพรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นผู้รับไปเสนอในที่ประชุมต่อไปถ้ามีการจัดตั้งขึ้นมานะครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้มีการพูดถึงเรื่องของความที่มาของสสรค่ะประชาธิปัตย์อยากจะให้เลือกตั้งทั้งหมดเลยค่ะ200 คน
อันนั้นระบุไว้ชัดในร่างของพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ ซึ่งได้กำหนดว่าให้สสรมาจากการเลือกตั้งโดยตรง150แล้วก็อีก50นั้นก็แบ่งเป็น3กลุ่มนะครับเป็นกลุ่มที่มาจากการสรรหา จาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร10วุฒิสภา10แล้วก็อีก20ก็มาจากที่ประชุม อธิการบดีนะครับสรรหามาแล้วก็อีก10ก็มาจากตัวแทนของเยาวชน หรือว่านักศึกษาเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เป็นไปตามร่างของพรรคร่วมรัฐบาลที่พรรคประชาธิปัตย์ก็ร่วมลงชื่อสนับสนุนด้วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะต้องขึ้นอยู่กับกรรมาธิการวิสามัญที่ได้มีการจัดตั้งขึ้นจะเป็นผู้เคาะว่ารูปแบบจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเพราะนั้นถ้าถามว่าประชาธิปัตย์เห็นด้วยแบบไหนก็นับหนึ่งก็เห็นด้วยกับร่างของพรรคร่วมรัฐบาลเพราะได้ลงนามไปนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าจะปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นไม่ได้ขอให้ขึ้นอยู่กับกรรมาธิการที่เราตั้งขึ้นเป็นผู้ไปพิจารณาขั้นสุดท้ายต่อไปครับ
คุณมีความกังวลว่า 50 คนเนี่ยจะมีการล็อกสเปคไหมครับ
ใครคนใดคนหนึ่งจะล็อกสเปคเนี่ยผมไม่คิดว่าจะทำได้ ง่ายๆเช่นที่ประชุมอธิการบดี ก็ ผมไม่คิดว่าจะถึงกับใครจะไปล็อกสเปคได้นะครับเพราะว่าก็ทุกท่านก็เป็นผู้ที่มี คุณสมบัติ ที่สามารถใช้ดุลพินิจของตนเองได้อยู่แล้วว่าจะทำอย่างไรนะครับ ขอบคุณนะ